สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้ Indiana Pacers พบกับ newyorkknicks ในเกมที่ หก นะครับ เกมนี้มีประเด็นหรือว่าปัจจัยที่ไม่เยอะมาก newyorkknicks ตัวหลักยังมีอาการบาดเจ็บแทบทั้งหมด ส่วน indianapacers อยู่กันครบเกือบสมบูรณ์ดี เป็นดั่งเริ่มซีรีส์ แวะนิดนึง ก็เมื่อวานนะครับกตัญญู Tonight เพิ่งปล่อยคลิปไปก็เป็นคลิปที่คนสนใจเยอะ แล้วก็มีคนในช่องเราไปคอมเมนต์เยอะทักถึงผมนะ ใครดูแล้วชอบไม่ชอบคอมเมนต์บอกผมทีว่ามันมันสนุกไหมมันโอเคไหมจริงๆผมทำ stand up comedy มาหลายปีแล้วแหละ แต่ว่ามันมันไม่ค่อยถูกพูดถึง มันไม่ได้ดีพอด้วยแหละ มันมีเทปดีๆอยู่มันไม่กี่เทป แต่ว่าเทปนี้กลายเป็นเทปที่ Impact แล้วก็คนพูดถึงเยอะมากๆ ชอบไม่ชอบก็ลองบอกกันนะ ก็เป็นหนึ่งในในสิ่งที่ผมชอบเล่นแล้วกัน ผมชอบเล่นบาสแล้วผมก็ชอบเล่น stand up comedy เนี่ยแหละ มันเลยทำให้ที่ผมผมทำช่องนี้ได้เนี่ย ผมต้องขอบคุณพวกยืนเดี่ยวกตัญญูอะไรอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยผมไม่กล้าพูดหน้ากล้อง ผมก็เป็นคนพูดไม่เก่งเหมือนกัน แต่ว่าก็ได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงได้ศาสตร์พวกนั้นมา แล้วก็มาใช้มาทำตรงนี้นะครับเอาละกลับมาที่เกมกันต่อนะครับ เปิดเกมมาเนี่ยเป็นเกมที่สนุกสูสีมากๆ ฝั่ง Indiana Pacers เนี่ยเห็นเลยว่าวันนี้จับ jalenbrunson ติดไม่ให้ jalenbrunson ได้เดินเกมทำให้ quarter แรกเนี่ยคนที่โดดเด่นเนี่ยเป็นแม็กบายแล้วก็ dontedivincenzo run แต้มมาอยู่ สองคน ส่วน indianapacers เน้นวงในเป็นหลักปาสคาลเซียแคมเจาะวงใน แล้วก็มีเหล่าตัวสำรองทำแต้มสนับสนุน จบ quarter แรก นิกยังนำอยู่ที่ สามสิบต่อ ยี่สิบเก้า เป็นเกมที่สูสีมากๆ เข้าสู่ quarter สอง คือเกมก่อนเนี่ยวงในการ rebound บอล newyorkknicks ทำได้ดีกว่า ซึ่งวันนี้ indianapacers เขารูปร่างใหญ่กว่า รูปร่างสูงใหญ่กว่า รูปร่างดีกว่า เขาคุกวงใน rebound rebound ซ้ำวงใน rebound rebound เห็นเซียแคมเจอเห็นนิกมีสี่ตัวเล็กเขาเอาเซียแคมเจาะในเจาะในเจาะใน คนที่โดดเด่นเนี่ยก็จะเป็นเซียแคมกับเทอร์เนอร์ ใน quarter ที่สองเนี่ยฝั่ง indianapacers run ชุดใหญ่พลิกกลับมานำที่ หกสิบเอ็ดต่อ ห้าสิบเอ็ด แล้วใน quarter ที่สามต้องบอกว่าวันนี้jalenbrunson เล่นไม่ได้เลยได้แต้มสองลูกแรกหลังจากนั้นเนี่ยยิงไม่ลงเลยสิบลูกติด ใน quarter สาม jalenbrunson เครื่องติดสามารถทำสกอร์ได้ ส่วนฝั่ง indianapacers ใช้วงนอกขับเคลื่อนเกมบ้าง มีไทริส haliburton ที เจ แมคคอนเนลเข้ามาทำแต้มอย่างต่อเนื่องทำให้อินเดียนาเนี่ยหนีห่างไปอีกเป็น แปดสิบแปดต่อ เจ็ดสิบห้า แล้วก็เข้าสู่ quarter ที่สี่ เขาใช้เวลาไม่นาน เขาก็บรันสันยังเล่นดีนะ แต่ indianapacers เนี่ยได้ run ชุด สอง ชุด สาม ชุดทำแต้มหนีห่างไปเรื่อยๆ แล้วก็ประมาณ แปด นาทีสุดท้าย ฝั่ง newyorkknicks ก็ไม่ไหวแล้ว ตัวก็กรอบอยู่แล้ววันนี้จอร์จฮาร์ทเจ็บท้องตั้งแต่ต้นเกมก็กัดฟันเล่นจนเกือบจบเกม ท้าย quarter สี่เนี่ยจอร์จฮาร์ตออกจากเกมไปฝั่ง Indiana Pacers ก็ยกธงขาวปล่อยผู้เล่นตัวสำรองพาเลตลงเล่น ก็ไปวัดกันต่อที่เกมที่ เจ็ด จบเกมเพเซอร์ชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสาม วันนี้ Indiana Pacers เล่นเกมวงในดีมาก เขาเก็บไป หกสิบสอง คะแนน ฝั่ง newyorkknicks ได้ สามสิบแปด คะแนน เหล่าตัวสำรองของอินเดียนาก็ทำผลงานได้แจ่มกดไป สามสิบหก คะแนน ฝั่ง newyorkknicks ได้ไป ยี่สิบหก คะแนน และก็วันนี้เกม rebound บอลสู้กันไม่ได้เลย Indiana pacers rebound สี่สิบเจ็ด ครั้ง newyorkknicks สามสิบห้า ครั้ง ภาพรวมเนี่ย field goal ก็ดีกว่า rebound ก็ดีกว่า ทุบวงในได้ดีกว่า เป็นเกมที่ Indiana pacers แก้เกมมาดีมากๆ เดี๋ยวไปดู ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่าว่าผมเห็นอะไรบ้างในเกมนี้นะครับ ประเด็นแรกนะครับต้องย้อนไปที่เกมก่อนก่อน เกมก่อนเนี่ย Indiana pacers ชนะเกม rebound บอลแย่ง rebound ได้ดีกว่า คุกวงในได้ดีกว่า ลูก ห้าสิบ ห้าสิบ rebound ได้ดีมาก ซึ่งวันนี้มันเป็นจุดที่เพเซอร์ stick มาเลยต้อง rebound ทั้งเกมรุกเกมรับให้ดีกว่าอินเดียนาอินเดียนาต้อง rebound ชนะนิวยอร์กให้ได้ ซึ่งเกมนี้การ rebound บอลกินกันขาด Indiana pacers rebound ไป สี่สิบเจ็ด ครั้ง newyorkknicks rebound ไป สามสิบห้า ครั้ง ชนะกัน สิบสอง ครั้ง second chance สูสี นิก ยี่สิบสอง อินเดียนา ยี่สิบเอ็ด แต่ว่า นอกจากการ rebound ที่มันชนะขาดแล้วเนี่ย การทำแต้มในวงใน วันนี้ Indiana pacers เน้นมากการเจาะใต้แป้น เพราะ newyorkknicks เนี่ยมันเหลือแค่ สี่ ตัวเล็ก และมีเฮอร์เทสไตน์เขาเอาเฮอร์เทสไตน์เนี่ยดึงออกจากแป้น ที่เหลือเนี่ยเป็นพวกจอร์จฮาร์ตแม็กบายบันซัน dontedivincenzo มันตัวเล็กหมด และเอาเซียแคมถลุงถลุงถลุง วันนี้เขากดแต้มวงในไป หกสิบสอง คะแนน ซึ่งนิกได้ไป สามสิบแปด คะแนน ก็มีจุดสังเกตหนึ่งก็คือมันมีกราฟิกระหว่างเกมเนี่ยมันขึ้นมาว่า ถ้าซีรีส์นี้นะ ใครเป็นคนที่ rebound ได้ดีกว่า จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไป ก็ถือว่าเป็นการแก้เกมที่ดี และก็แก้จุดอ่อนของ Indiana Pacers มีสมาธิในเกมทุกคน hustle ขยัน rebound ทำให้ newyorkknicks ไม่สามารถเดินเกมได้ นี่คือประเด็นแรกนะครับ ส่วนประเด็นที่สองเนี่ย วันนี้ jalenbrunson ยิงลง สอง ลูกแรกหลังจากนั้นเนี่ยยิงไม่ลง สิบ ลูกติด ซึ่งมีสถิติมาฝาก วันนี้ Indiana pacers เนี่ยเขาใช้แอรอนเนสมิธไล่ประกบ jalenbrunson จบเกือบจะจบเกมเนี่ย jalenbrunson ยิงไป เจ็ด ลง สอง ก็ถือว่าเกมรับของไอแอรอนเนสมิธเนี่ยป้องกัน jalenbrunson ได้ดีมาก ตลอดทั้งซีรีส์ถ้าคนอื่นจับ field goal jalenbrunson จะอยู่เกือบ ห้าสิบ ภาพรวมนะ แต่ถ้าเนสมิธจับ field goal ของบรันสันเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เขาเหมือนค้นเจอแล้วว่าวิธีการหยุด jalenbrunson เนี่ยใช้อารอนเนสมิธไปป้องกัน หนึ่ง อารอนเนสมิธรูปร่างใหญ่แข็งแรง บรันสันเขาชอบชนหาจังหวะและชูตชนไม่เข้า เสียจังหวะแล้วไอ้เนสมิธเนี่ยมันแขนยาวมันป้องกันเคลียร์เคลียร์เคลียร์อะไรเงี้ย บรันสันไม่ได้ยิงลูกถนัดสักเท่าไหร่ ซึ่งทำให้เกมนี้ jalenbrunson แม้ว่าครึ่งหลังจะเล่นดีนะ แต่ครึ่งแรกเนี่ยแป๊กมากๆ ครึ่งแรกบรันสันยิง สิบสาม ลง สอง ได้ไป ห้า คะแนน แม้ว่าภาพรวมสุดท้ายทั้งเกมเนี่ยเขาจะทำ สามสิบเอ็ด คะแนน มี ห้า แอสซิสต์ field goal สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าช่วงที่โดนเนสมิธจับเนี่ยก็ถือว่าเป็นของแสลงเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูว่าหมากเนี้ยในเกมที่ เจ็ด เนี่ยมันจะ work หรือไม่ work จะหยุดบรันสันได้จริงเหมือนที่เราดูในเกมที่ หก หรือไม่ ฝากดูต่อในเกมหน้านะจ๊ะ สองข้อแรกเนี่ยเป็นประเด็นที่มันเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนะ ส่วน Man of the Match เนี่ยวันนี้ขอเลือกปาสคาลเซียแคม วันนี้ปาสคาลเซียแคมมี ยี่สิบห้า คะแนน ห้า แอสซิสต์ เจ็ด rebound field goal ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ วันนี้เซียแคมขยันวิ่งขึ้นลงก่อน การเล่น transition game ของ newyorkknicks ถูกความขยันของเซียแคมปิดรูโหว่ แล้วก็เซียแคมเนี่ยเขาตัวใหญ่กว่าอยู่แล้ว เขามีสเต็ปการทำแต้มวงในที่ดีมาก เขาล่าแต้มวงในได้ดี เล่นได้ดีตลอดทั้งเกม ผมมองว่าเป็น Man of the Match ในเกมนี้ไม่ ไม่เคอะเขิน เรียกว่าเด่นที่สุดของเกมนี้ก็ว่าได้สำหรับปาสคาลเซียแคมนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ คนที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวเนี่ยนั่นคือไทริสแฮลิเบอร์ตันแฮลิเบอร์ตันมี สิบห้า คะแนน เก้า แอสซิสต์ หก rebound วันนี้แฮลิเบอร์ตันเล่นเองมากขึ้น เขามีจังหวะสลับตัวประกบดึงตัวใหญ่มา หนึ่งต่อหนึ่งกับเขาเล่นกับเซนเตอร์ step back ใส่เซนเตอร์ วันนี้แฮลิเบอร์ตัน step back ยิง สาม แต้มลงไป สาม ลูก field goal สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การ run เกมการถือเกมแม้ว่าถ้าเจอตัวเล็กจะชนะไม่ได้ แต่มีเขาอยู่เขาสามารถสร้างสรรค์โอกาสได้ ส่วนตัวเนี่ยเอามาเป็นประเด็นที่ สี่ เพราะว่าก็ชอบเขาเช่นกันนะครับ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่น่าเป็นห่วงเนี่ยผมว่า newyorkknicks เนี่ยกรอบเหลือเกิน ตอนนี้จอร์จฮาร์ตก็บาดเจ็บไปอีก ตัวที่มันเล่นประจำเนี่ยก็เหลือเฮอร์เทนสไตน์ดิวิเซนโซบานซันเหลือแค่นี้เอง ที่เหลือเนี่ยเป็นตัวสำรองที่ถูกดันมาไม่ว่าจะเป็นแม็กบายไม่ว่าจะเป็นอาชูวา ไม่ว่าจะเป็นอเรกบูกผมมองว่าตอนนี้ คือถ้านัดหน้า โอ จี ก็ไม่น่ากลับมาได้ ผมมองว่าสภาพทีม newyorkknicks แม้จะกลับไปเล่นที่บ้านแต่มันกรอบเสียเหลือเกิน อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะ สรุปประเด็นสุดท้ายเนี่ยดิวิเซนโซมี สิบเจ็ด คะแนน จอร์จฮาร์ตมี ห้า คะแนนเล่นไป สามสิบ นาทีขนาดมีอาการบาดเจ็บ เฮอร์เทนสไตน์มี สี่ คะแนน แม็กบายกดไป ยี่สิบ คะแนน jalenbrunson สามสิบเอ็ด คะแนน ห้า แอสซิสต์แต่ต้องมาดูว่าเกมหน้าเนี่ยจะปังตั้งแต่ควอเตอร์แรกหรือเปล่า จุดนี้เป็นจุดที่ต้องฝากไปดู พาชูวา มี สิบสอง คะแนน พีเชียตอาชูวานะครับมี สิบสอง คะแนน แล้วก็อเร็กบูกมี สิบเอ็ด คะแนน ส่วนฝั่ง Indiana Pacers วันนี้ทำผลงานได้แจ่มมากๆ ปัสคาเซแคม top score ของเกมนี้ เรียกว่าเป็น top score ของฝั่งอีเดนามี ยี่สิบห้า คะแนน ไมค์เทอร์เนอร์ สิบเจ็ด คะแนน เนมหา สิบห้า haliburton สิบห้า ทีเจแมคคอนเนล สิบห้า แอรอนเนสมิธเล่นเกมรับเป็นหลักมี แปด คะแนน ต้องบอกว่าแต้มเนี่ยมันกระจาย สอง หลักกันหลายคนมากๆ คือตอนนี้ถ้าวัดกันเกม เจ็ด เนี่ยผมเดาไม่ถูกเลยนะ เพราะว่าฝั่ง newyorkknicks เนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บ ตัวผู้เล่นก็วนเวียนเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ชัดเจนมากๆ แม้จะได้เปรียบในการเล่นในบ้าน แต่ตัวผู้เล่นไม่สมบูรณ์ ส่วน Indiana Pacers ตัวสมบูรณ์แต่ประสบการณ์ไม่มี ณจุดนี้ ณจุดนี้คุณเลือกใครในเกมที่ เจ็ด Indiana Pacers หรือ newyorkknicks คอมเมนต์บอกมาหน่อย อยากอ่านนะครับว่าเกม เจ็ด คุณมองว่าใครดีกว่ากัน เอาละวันนี้สมควรแก่เวลานะครับ ฝากคอมเมนต์เรื่องกตัญญูทูไนท์ด้วยใครไปดูแล้วคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ชอบไม่ชอบบอกกันได้เสมอ วันนี้สมควรแก่เวลาเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดวันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย